โห oh my god คอนเสิร์ตเหรอ นี่มันคือสถานที่จัด fan meet ชัดๆเลยอะทุกคน oh my god ไม่มีค่ะ ไม่มีความลับเหรอ โอ้ตู้เซฟ oh my god ในที่สุดเราก็เจอแล้ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่พู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในล่าสุดในล่าสุดในเมือง Brookhaven อาร์ พี นั่นเองค่ะ เย้ มีน้องจุดพลุให้ด้วยนะคะก็หลังจากที่เพิ่งอัปเดตนะคะ map Brook เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานนี้นะคะ ตอนมืดนะคะ อยากจะอัดตั้งแต่เมื่อคืนแต่อัดไม่ทันนะคะ อาบน้ำนอนซะก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้พี่ริต้านอนเร็วแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนรักษาสุขภาพนิดนึงนอนสี่ทุ่มใดๆนะคะ แล้ว map เขาอัพประมาณ สองสาม ทุ่มนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะพี่ริต้าเนี่ยอัดคลิปนี้ตอนประมาณ สิบโมงนะคะ แล้วพี่ริต้าจะลงภายในตอนเที่ยงเลยนั่นเองนะคะ เพื่อความรวดเร็วทันใจใด ๆนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะพี่ริต้าเนี่ยเล็งเห็นว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องมาอัดคลิปกันนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเช่นพร็อพเช่นอะไรเนี่ยพี่ริต้าจะไม่มาอัดคลิปรีวิวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันจะต้องจึ้งมันจะต้องปังก็เลยมาอัดนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้พี่ริต้าเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะว่าใครจอยทันไม่เข้ามาเล่นบ้างแต่พลุเยอะมากไม่ไหวเลยค่ะ โอเค นี่น้องๆพูดจากันง่ายมากเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาร่วมอัดคลิปรีวิวนะคะ ไปกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องมีนา นิชา จาย่า น้องโขน น้องน้ำหนาว น้องแพรไหม น้องโทมัส น้องเอิญ น้องพัชชา น้องอิน น้องไอริน น้องแพรวาเอ้ย น้องแพรนะคะ แล้วก็แพรวา แล้วก็น้องแครี่นะคะ น้องกุ้งนาง น้องปลื้ม น้องน้ำฟ้า น้องพอใจ น้องคนโปรดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีข้างบนนี่แหละน้องกู๊ดนะคะ น้องกู๊ด โอเค แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนเนี่ยจอยทันครั้งแรกเยอะมากเลยนะคะ ใครที่อยากเข้ามาเล่นนะคะ มาอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้าในสกอร์คิทแคทตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ในเกม Roblox ด้วยนะคะ มีสิบสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมเจน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญนะคะทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปนะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งซื้อเสื้อได้เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป โอเค ไปโอ้ยนั่งชิวไม่ทันนะพี่ลิต้ามัวแต่พิมพ์นะคะ เอาเหนือหรือใต้ดีเหนือค่ะ ไปเหนือแล้วกันค่ะ คือสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะ มันเป็นรูปแบบของบ้านนะคะ something someone someday นะคะ ใน estate นั่นนั่นเอง แต่ว่าพี่ริต้ายังไม่เข้ามาดู จริงๆอ่ะพี่ริต้าเกือบโดนน้อง spoil แล้วนะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะพี่ริต้าเข้ามาถ่ายปกใน Brook ใช่ปะแล้วแบบมันก็อัปเดตพอดีอ่ะ แล้วก็คือพอเห็นตรงมุมขวาแหละว่ามันเขียนว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง มีปืน มีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ยังไม่ได้มาดูนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นไง เพราะว่าอยากมาถ่าย reaction นะคะน็อตนะคะเก้าสิบบาทค่ะ โอ้โห มี มี มีค่าโดยสารด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห นี่นี่รถเราวันนี้รถเราสีชมพูนะคะ โอเคเรามาพูดกันต่อ คือพี่ลิต้ายังไม่เห็นว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าน้องก็เกือบสร้างแล้วนะคะ แต่พี่ลิต้าเนี่ยรีบกดออกจาก map ก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราโดน spoil แล้วมันจะไม่สนุกนะคะ แล้วแบบเย่เย่ได้แยกพี่ลิต้านั่งด้วยขนส่งแรงงานพม่า ไปเร็วไปเร็ว พี่ริต้าบอกน้องให้ไปตรง North Estate นะคะ มันมันเป็นมันเป็นในส่วนของ Estate นะคะ วันนี้ที่อัปเดตใหม่ไม่ใช่ส่วนของบ้านธรรมดา เพราะฉะนั้นเอ่อสายฟรีก็จะดูไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูในคลิปนี้กันได้ เพราะพี่ริต้าเนี่ยได้ซื้อนะคะ ในส่วนของ Estate ให้กับน้องๆแล้ว เป็นไง ซื้อมาให้น้องๆดูนะคะ ปลดล็อกรถปลดล็อกนู่นนี่นะพี่ริต้าปลดพร้อมที่จะปลดล็อกทุกอย่างนะคะ เพื่อทำคลิปรีวิวให้น้องๆได้ดูกันนั่นเองนะคะ นี่ไง North Estate มาถึงแล้ว ว้าย เดี๋ยวดูกูกลัวกลัวสร้างไม่ทันแต่สร้างทัน เย้ นี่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 เลื่อนลงมานะคะ จะว่าไป Estate เนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วนะ อัปเดตล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็น something someone someday อันนี้ใช่ไหมมันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ยตรงนี้มันเป็นขอบแดงๆแปลว่ามันมีความลับอยู่แน่เลย เดี๋ยววันนี้เรามานั่งไขความลับกันว่ามันมีอะไรนะคะ มันคืออะไรพี่ลิต้ายังไม่รู้เลย มันอาจจะไม่ใช่บ้านนะคะ มันอาจจะเป็นสวนสนุก or something someone someday someday ใดๆไหนดูซิ someday someday มันคืออะไรอะ อุ้ย ทุกคน นี่คือเสียงฟ้าร้องเหรอ น่ากลัวมากโห oh my god คอนเสิร์ตเหรอ นี่มันคือสถานที่จัด fan meet ชัดๆเลยอะทุกคน oh my god oh my god พี่ลิต้านะคะ ได้เวทีประกวดใหม่แล้ว ปกติเนี่ยเราจะไปประกวดกัน เออไม่โรงเรียนก็บนหลังคาใดๆใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเรามาประกวดกันตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย oh my god someone someday some ใจใดๆเอ้ย Amazing Thailand มหัศจรรย์น้องบอกว่าทำคอนเสิร์ตได้ใช่ อย่างนี้คอนคอนเทนต์คอนเสิร์ตต้องมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแบ็คพิงนะคะ คอนเสิร์ต Baby Monster นะคะ หรือว่าพวกเออคอนเสิร์ตวง BUS ใดๆนะคะ ต้องมาทำกันที่นี่แล้วจริงๆ โอ้ เมื่อวานนะพี่ลิต้า เอ๊ะ ไม่อยาก spoil <laughs> ไม่อยาก spoil แต่ว่าพี่ลิต้าเพิ่งพูดเรื่องคอนเสิร์ตไปเองนะคะ ว่าพี่ลิต้าจะจะมาทำคอนเสิร์ต แต่น้องๆไม่รู้หรอกว่ามันเป็นคลิปไหนนะคะ ที่พี่ลิต้าอัดคลิปไปอ่ะ เฮ้ย นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นในส่วนของแบบเหมือนเป็น feel สาธารณูปโภคไงก็ไม่รู้นะคะ ก็คือพวกแบบเออของส่วนกลางนะคะ เป็นเครื่องเล่นแล้วก็แบบเออเครื่องเล่นน้ำเครื่องเล่นใจใด ๆ เออ ดีนะคะ ดีดีดีการอัปเดตนี้รู้สึกว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นบาร์นะคะ บาร์สำหรับสวนน้ำเอ อดีนะดีนะ เฮ้ยที่จัดคอนเสิร์ตใดๆอู้แล้วก็มีเก้าอี้ให้แล้วอ่ะคือแบบเราไม่ต้องมาสร้างเก้าอี้เองแล้วนะคะถือว่าดีมากๆเลยแล้วตรงนี้ก็มีโซนให้เล่นบาสด้วยอันนี้มันเหมือนเป็นแบบที่ประชุม ในส่วนกลางของหมู่บ้านนะอะไรเงี้ยพี่ลิต้ารู้สึกว่าเป็นเป็น feel feel นั้นนะเหมือนแบบที่ประชุมอ่ะในหมู่บ้านแล้วก็มีแบบเครื่องเล่นให้สำหรับเด็กๆเงี้ยแล้วก็มีสนามบาสอะไรเงี้ยค่ะโทมัสบอกพี่ลิต้าคะตรงนี้กดอะไรได้ด้วยโทมัสอยู่ไหนอะ Where is Thomas Where is the Thomas โทมัสบอกว่าตรงนี้กดอะไรได้ด้วยแต่โทมัสอยู่ไส Where is Thomas ตรงนี้กดอะไรได้ด้วยตรงไหนหรอ พี่ลิต้ายังสำรวจไม่หมดเลยแป๊บนึงนะอ๋อตรงนู้นเหรอเฮ้ยมันเหมือนมันจะเปลี่ยนได้ด้วยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อันนี้มันคืออะไรไม่มีอะไรนี่นะพี่ลิต้าตาถั่วเลือกห้องเลือกห้องไหนตรงไหนกดได้พี่ริต้าค่ะสวัสดีค่ะซัมเอยซัมใจใดๆตรงนี้มีให้กดด้วยไหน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 ไปดูกันตรงไหนมีให้กดอ๋อตรงนี้เหรอกดได้กดสิไม่เห็นมีอะไรเลยอะซัมเวซัมเอยซัมใจใดๆไหนอะน้องบอกว้าวเออมันมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วคะทำไมพี่ลิต้าไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยอะซัมเอยซัมใจใดๆมันคืออะไรอะอ๋อเปิดปิดน้ำเหรออ๋อ มีน้ำเพิ่มเข้ามาอ๋อพี่ลิต้าไม่รู้นะคะนี่นี่นี่มันมีน้ำพุนะคะน้ำพุอ๋อน้ำพุกระโดดออกมา <laughs> กระโดดออกมาเรียกว่าพุ่งทะลุออกมาอ่าแต่ว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนจะมีความลับด้วยนะเดี๋ยวเรามาหาความลับกันไหมมันต้องมีโอ้ยอุ้ยพี่ริต้าชอบสระแบบนี้มันเป็นสระโค้งมนนะโอ้ my god มีบ่อเด็กกับบ่อผู้ใหญ่อ๋ออันนี้คือน่าจะเป็นบ่อผู้ใหญ่นะคะลึกแล้วไหนบ่อเด็กนะซัมวันซัมเอยซัมใจใดๆแล้วบ่อเด็กอ่ะอ๋อนี่อันนี้บ่อเด็กก็คือตื้นมากตื้นมากตื้นแบบตื้นเกินอย่างนี้เราพาลูกๆนะคะมามาที่นี่ได้เลยนะคะเนี่ยมีบ่อเด็กกับบ่อผู้ใหญ่อ๋อเอ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะสามปุ่มไฟเหรออ๋อไฟเป็นสีแดงได้สีแดงสีฟ้าคือไฟของอะไรอ่ะเออเออสีฟ้าคือไฟของอะไรอ่ะเอ๊ะหรือว่าต้องปิดอันนี้ก่อนเหรอโอ้ไฟสีแดงกับไฟสีฟ้าอันนี้ไม่รู้ว่ามันคือของอะไรอ่ะอ๋อตรงนั้นมันมีให้ให้นี่มีมีให้ตั้งแคมป์ด้วยนะ เออเฮ้ยแล้วตรงข้างหลังเวทีใดๆเลยไม่ได้เข้าไปดูเลยแล้วเนี้ยอันนี้คือ ไฟ เอ๊ะ ซัมวันซัมเอยซัมใจใดๆแป๊บนึง เด็กๆรอแป๊บนึงอ๋อนี่มันมีอ๋อไฟบนเวทีมันมีไฟบนเวทีให้เราเลือกเลือกสรรด้วยนะคะนี่สีขาวไฟสีม่วงแล้วก็ไฟสีเขียวนั่นเองนะคะ กดไฟได้ด้วยนะคะนี่ กดไฟได้ด้วยไฟสีเขียวเหนียวซับเลย ไม่รู้ว่าเราจะสามารถมาเล่นซ่อนแอบในนี้ได้ไหมเนาะ มันแลดู เฮ้ยมันอาจจะได้นะเพราะมันก็กว้างอยู่นะ อาจจะเล่นซ่อนแอบในนี้ได้ซัมวันซัมเอยใจใดๆ <laughs> อะไรอะแล้วห้องนี้ห้องอะไรมันจะมีความลับในนี้อีกปะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บตัวนักแสดงนะคะเฮ้ยนี่พี่ริต้าอยากรู้แล้วนะว่าความลับมันคืออะไรอะ โอ้โหฟ้าร้องทุกคน จัดคอนเสิร์ตจัดเวทีประกวดต้องใช้อันนี้แล้วจริง เดี๋ยวเราจะมาจะมาที่นี่นะคะ เพื่อจัดคอนเสิร์ตจัดพวกเวทีประกวดที่นี่แล้วเพราะว่าเราเบื่อที่อื่นแล้วนะคะ แต่พี่ริต้าอยากรู้ว่าความลับมันคืออะไรอะและนี่คืออะไรอะอ๋อปิดประตูเปิดประตู <laughs> ตอนนี้เราก็สำรวจไปทั่วนะคะเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้ เก้าอี้บาร์แล้วไหนความลับอะมีใครรู้ความลับไหม เพราะว่าพี่ริต้าก็เพิ่งสำรวจครั้งแรกแล้วก็ยังน่าจะยังไม่มีคนทำคลิปนะคะ ตอนเนี้ย เราก็เลยเป็นเจ้าแรกที่มาสำรวจ ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีความลับอะไรไหม แต่ว่ามันก็เหมือนจะมีนะ หรือว่าพี่ริต้าทะลุไปเลยดีไหมอย่าบอกนะว่าใต้ล่างนี้มันมีอะไรหรือเปล่า ใต้ล่างนี้มันมีอะไรหรือเปล่า คือสองอาทิตย์มาเนี่ยเนี่ยคือ บุ๊คเขาเรียกว่า top form มากๆเลย เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็อัปเดตสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ก็คือบ้านบ้านร้างที่มีความลับเยอะๆอ่ะในนั้นอ่ะ ก็มีประโยชน์แล้วครั้งนี้ก็อัปเดตอะไรที่แบบยิ่งใหญ่อีกนะคะ หลังจากที่อัปเดตพ็อปมาประมาณ แปดร้อย ปี ตอนนี้บุ๊กก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ควรที่จะอัปเดตคืออะไรอุ้ยใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใหญ่เนาะ โทมัสบอกว่าให้ส่องให้หน่อยสิ ได้ได้ เดี๋ยวพี่ริต้าขออนุญาตส่องนะคะว่าว่าที่นี่มีความลับอะไร เพราะมันต้องมีความลับแน่ๆ มันเป็นสีแดงๆ มันต้องมีความลับนะคะ แต่ความลับคืออะไรอันนี้เรายังไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรอะไม่มีอะไรนี่นะ อันนี้เหมือนเป็นถนนแต่ว่ามันไม่ใช่ เอ๊ะอย่าบอกนะความลับมันไม่ได้อยู่ใต้ล่างอะเออ ความลับอะไรอะข้างข้างใต้ไม่มีอะไรนะทะลุไป อืม ไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ ความลับอะไรอะไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ ไม่มีค่ะ ไม่มีความลับเหรอ โอ้ตู้เซฟ Oh my god ในที่สุดเราก็เจอแล้ว มันไม่ใช่ความลับอะไรหรอก มันก็คือแค่ตู้เซฟเนี่ยแหละ แต่ว่า how to go มายังไงตรงเนี้ยเนี่ยนะ มันคืออะไรเนี่ย บันได ตรงนี้เหรอ ตรงนี้คือตรงไหนอะเก้าอี้ตัวที่สาม โอเค เก้าอี้ตัวที่สาม ตามมาค่ะ เจอตู้เซฟค่ะ ตามมานะคะ everyone everybody ตรงนี้มันมีบันได ลงไปได้ไหม นี่ นี่เป็นไง วู้ฮู้นี่ค่ะตู้เซฟ บลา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 นี่ เป็นไง เราเจอตู้เซฟแล้ว แล้วน้องก็เปิดเรียบร้อย เย้ ความลับได้แต่แค่ตู้เซฟนะคะ ไม่มีอย่างอื่นนะ เจอความลับแค่ตู้เซฟนะ ไม่เจออย่างอื่น พี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าดูแบบ ดูก็ดูครบแล้วแหละมั้ง อุ้ยดูอย่างนี้ก็อลังการเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิ ว้ายบ้านไฟไหม้ Oh my god บ้านไฟไหม้ ใช่ มันเข้าง่าย มันแทบจะไม่เป็นความลับใดๆเลย someone someday ทำใจ เฮ้ย แต่ขาวๆนี่คืออะไรอะเออ แต่ขาวๆเมื่อกี้ที่พี่ลิต้ากดคืออะไรอะมันไม่มีเห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อื ขาวๆนี่คืออะไรอ่ะอยากรู้เลยไอเราก็เป็นคนขี้สงสัยนะคะโทมัสบอกทำไมตอนล้อขอบเขาไม่ได้ ทำไมล่ะมันก็ดูเข้าง่ายนะคะเนี่ยเอ๊ะขึ้นไม่ได้อ๋อมันปิด ตอนนี้ปิดแล้วก็คือไม่สามารถขึ้นลงได้ต้องกดเปิดปึ๊บแล้วก็ถึงจะขึ้นได้อ่า แวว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 มันมีความลับอื่นอีกไหมอะแวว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  ไม่มีนะคะ ช่วยกันดับไฟแล้วบ้านไฟไหม้นะคะตอนนี้รถดับเพลิงรถดับเพลิงรถดับเพลิงเข้าแล้วค่ะบ้านไฟไหม้ช่วยด้วย เราเราช่วยกันดับไฟอยู่นะคะบ้านไฟไหม้ <laughs> หุยมองจากมุมนี้คือดูดีเวอร์คือมันใหญ่มากพี่ลิต้าทุกคนทุกคนทุกคนพี่ลิต้าเคยพูดไปในคลิป someone someday some clip นะคะว่า ว่าพี่ลิต้าอยากให้เขาทำไอ estate เนี่ยให้มันเป็นแบบสวนสนุกหรือไม่ก็สวนน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่า estate มันใหญ่ทุกคนลองคิดดูนะว่าถ้าเขาทำพื้นที่เนี้ยเป็นสวนสนุกหรือสวนน้ำไปเลยอ่ะมันทำได้อยู่ที่ว่าเขาจะทำไหมแค่นั้นเองสักพักหนึ่งเจ้าของแม่บอกว่าเก่งมากก็มาทำเองสิจ้าไอ้หนู <laughs> ทำไม่เป็นค่ะเนี่ยแล้วก็ยังพี่พี่ลิต้าที่พี่ลิต้าเสนอนะคือมันมีพื้นที่นะคะร้อยล้านเอเคอร์เลยน้องๆเห็นไหมมันมีพื้นที่ว่างที่มันเป็นหญ้าเปล่าๆอย่างนั้นอ่ะมันสามเขาคือเขาอะสามารถแบบสร้างอะไรให้มันผุดขึ้นได้อะเพราะว่าตอนนี้มันน้อยนะเมืองมันน้อยทุกคนดูมีแค่ตึกนี้ใช่ปะแล้วก็ตึกอีกฝั่งหนึ่งใช่ปะแล้วก็พวกโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่มัน basic อะลองไปดูใน map Livetopia ทุกคนคือแบบมันมีตึกมันมีอะไรที่มันมากกว่านี้นะคะแต่ว่าแบบบรูคเนี่ยก็อยู่มานานแล้วพี่ลิต้าคิดว่ามันเขาคือเขาอะควรที่จะแบบทำตึกทำอะไรเพิ่มได้แล้วนะคะเนี่ยพื้นที่ก็เยอะเยอะนะคะเนี่ยโอเคเอางี้เริ่มจากสวนน้ำก่อนเลยนี่แนะนำคอนเทนต์ให้นะคะแบบบรูค ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะทำสวนน้ำหรือว่าสวนสนุกนะคะแบบเต็มๆไปเลยนะคะแบบสวนสยามทะเลกรุงเทพตรงนี้ได้เลยนะคะดีบงดีเบอร์มาจากตรงนี้ได้เลยเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มากฝากไว้ให้คิดนะคะเพราะว่าอยากอยากอยากได้มากจริงเอาแล้วน้องน้องน้องไปทำอะไรกันน้องๆไปยืนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยแล้วแล้วพี่ริต้าอยู่ไหนน้องๆไปยืนแสดงโชว์งงมากแล้วพี่ริต้าอยู่ไหนเนี่ยพี่ริต้าอยู่นี่ฮะตู้เซฟมันผุดขึ้นมาเหรอไม่ใช่อันนี้ตู้น้องเขาน่าจะทำขึ้นมาเองแล้วนี่อะไรเนี่ย งงมากแวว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 พี่ริต้ามานั่งประเมินน้องเหรอ หรือทุกคนมานั่งไหม น้องบอกสวยทีนี้มาลุมพี่ริต้าต่อค่ะทุกคนมานั่งไหนดูซิพื้นที่พอไหมทุกคนมานั่ง มานั่งเก้าอี้เดี๋ยวพี่ริต้าจะถ่ายรูปมาดูกันว่าจะเป็นไงบ้างรู้สึก map อัพครั้งนี้มันมีปืนแพ็คปืนอะไรอัปเดตใหม่ด้วยไหมปืนปืนปืนมันหรือว่ามันอยู่ในพอเหรอหรือว่าอยู่ในนี้เหรอดูสิเนี่ยเหรออะไรอ่ะคืออะไร อ๋อปืนเปลี่ยนสีได้อันนี้คือเพิ่งอัพใหม่หรือมีนานแล้วเนี่ยปืนเปลี่ยนสีได้อ่า แค่นี้นะแค่นี้ งงมากน้องน้องมานั่งนะคะพี่ริต้าจะถ่ายรูปแล้วบอกได้นั่งข้างพี่ริต้าเย่อันนี้เหมือนแฟนมีงานแฟนมีตเลยนะคะนั่งนะนั่งปึ๊บนี่สวยงามตามท้องเรื่องหวังว่าจะเห็นทุกคน เห็นโอ๊ยแล้วใครมาสร้างควันเนี่ยโอ้ my god แวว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 สวยนะคะสวยงามสวยงามโอเค นั่นมีเด็กบวชแล้วพี่ริต้าลบเพาะออกจากบ้านได้ปะมันน่าจะได้แต่ว่าคนตรงไหนไม่รู้เฮ้ยหรือว่า estate ทำไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะน้องบอกถ่ายไว้แล้วสวยโอเค ถือว่าดีงามดีงามมากบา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 บ้าแล้วก็มีแค่ปืนอัปเดตใหม่แค่นั้นใช่ไหม ปืนก็คือแค่แค่สีของปืนใช่ปะแค่เนี้ย <laughs> ถือว่าคลิปค่อนข้างสั้นนะคะเนี่ย แต่ว่าก็โอเคค่ะตัดเร็วดี ก็คือปืนแล้วก็นี่เดี๋ยวพี่ริต้าเปลี่ยนสีให้ดู นี่อะไรเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่ออะไรคะเนี่ยน้องบอกใช่ค่ะมีแค่นี้นะคะแต่เพื่ออะไรเดี๋ยวปืนน่ะเอาจริงๆนะในคอนเทนต์พี่ริต้าไม่ค่อยมีให้ใช้ปืนเท่าไหร่เพราะไม่รู้อ๋อนี่ไงนี่ไงมีให้ลบพ็อปตรงนี้นะคะคือไม่รู้ว่าจะเอาปืนมาทำอะไร <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาปืนมาทำอะไรน้องบอกลายสวยแต่เสียดายไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช่เลยถูกอย่างที่โทมัสบอกเลยเหมือนที่พี่ริต้าบอกด้วยคือปืนเนี่ยอัปเดตมาพี่ริต้าก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่อยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความรุนแรงนะคะเพราะพี่ริต้า not support ความรุนแรงพี่ริต้าปุยนุ่นมาแล้วสวัสดีค่ะปุยนุ่นชอบกินไก่ฟูเอาเป็นว่าบ้านหลังนี้พี่ริต้าให้คะแนนแปดเต็มสิบแต่พี่ริต้าให้สิบเต็มสิบเลยที่อัปเดตสิ่งที่มีประโยชน์แบบนี้มาเพราะฉะนั้นรักนะจุ๊บจุ๊บคนเจ้าของแมป <laughs> รักนะคะคนดีของฉัน อุ้ยไว้ไว้ไว้เรามาเล่นซ่อนแอบที่นี่กันนะเพราะว่ามันแลดูกว้างอยู่น่าจะมีที่แอบบ้างไหมน่าจะมีแหละอืมแต่ก็แอบยากอยู่นะแต่ว่าก็ก็แอบให้ได้แล้วกันค่ะน้องๆฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้โอเค นั่งอยู่คนเดียวได้ยินไหมเรามาปิดคลิปกันเถอะน้องบอกบ้านเดียวทำได้หลายคอนเทนต์เลยจริงเพราะฉะนั้นอัปเดตสิ่งนี้มามีประโยชน์จริงๆค่ะอันนี้มันเหมือนแบบเหมือนฮอฮอดูจากหลังคาแล้ว เออถือว่าบุ๊กทำทำดีมากเลยนะฮะโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวเรียกว่าเออศูนย์ประชุมหรือว่าที่จัดคอนเสิร์ตนะคะพร้อมกับสวนน้ำขนาดย่อมเยานะคะอัปเดตใหม่นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat และ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะคะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว คิทแคท นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว คิทแคท นะจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีและอาชีพแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ใครไม่มี ไอ จี ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนั่นเองนะคะช่วยกันกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนนะคะและพี่ริต้านะคะจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องใส่กันอยู่ด้วยนะคะ มีทั้งหมดสิบสีแล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งซื้อเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย